ผมขอแค่คนเดียวได้ไหมครับ
คุณจิรายุคะ พี่น้องเขาไม่เคยแยกจากกัน คุณจิรายุจ้างทั้งสองคนนั่นเลยค่ะ ราคาไม่แพงหรอก
แต่สินค้าตัวนี้เป็นน้ำหอม ผมว่าผู้ชายไม่น่าจะเหมาะนะครับ
โอ้ยสมัยนี้ผู้หญิงผู้ชายเขาใช้น้ำหอมตัวเดียวกันล่ะค่ะ คุณจิรายุ
ถ้างั้นผมขอปรึกษาแฟนผมก่อนนะครับ เพราะเขาเป็นเจ้าของสินค้า
ก็ได้ค่ะ แต่อย่าช้านะคะ เพราะหนูบีมเขาเป็นอินฟูชื่อดัง ยอด follow สามแสน rate ค่าตัวหนูบีมกับน้องเดี่ยว ถึงสิ้นเดือนนี้ยังอยู่ที่ล้านห้า แต่ถ้าคุณจิรายุช้า ราคาอาจจะขึ้นไปที่สองล้านก็ได้นะคะ คุณจิรายุ
อะไรเนี่ย
แตงโมกับเกี๊ยวค่ะ
No ฉันไม่กิน
I want slim ฉันต้องการกินสลิม
เออ แต่ที่นี่ไม่ใช่บ้านเรานะคะ คุณบีม คุณเดียว
ฉันไม่สน I don't care ฉันเป็นอินฟลูชื่อดัง ดังมากระดับประเทศ ที่มียอด follow สามแสน ทุกคนต้องตามใจฉัน เข้าใจไหม
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ
บีม เฮ้แม่บ้านคนนี้น่าคุ้นๆ
พี่บีม แฟนคลับพี่บีมเหรอ
ไม่ใช่ ออม
หวัดดีบีม
ออมจริงๆด้วย
พี่บีม คนนี้ดาวมหาลัยรุ่นพี่บีมนี่
ใช่ ออม นี่เธอเป็นแม่บ้านได้ยังไงเนี่ย เพื่อนๆรู้กันยัง
ยัง ฉันไม่จำเป็นต้องประกาศให้ใครรู้นี่
ไม่ได้ไม่ได้ รุ่นเราไม่มีใครเป็นแม่บ้าน มีเธอเป็นอยู่คนเดียว แบบนี้ต้องประกาศ บีมรู้ โลกต้องรู้
บีม
จ๋า ยังแท็กไม่ครบเลย มีอะไร
ได้ข่าวว่า เธอเป็นอินฟูชื่อดัง ดีใจด้วยนะ
ขอบใจ อยากถ่ายรูปเปล่า ไปเปลี่ยนชุดมาก่อนนะ ไม่ได้รังเกียจแต่ มันเหม็น
ไม่เป็นไร ฉันไม่ชอบถ่ายรูป
จ้า
เอ้พี่บีม
อะไรน้องรัก
ผมว่าเพื่อนพี่ที่เป็นดาวมหาลัยคนนี้ น่าจับออกมาทำคอนเทนต์เหมือนกันนะเนี่ย
What?
ก็คนระดับดาวมหาลัย จากฟ้าร่วงลงมาสู่ตมได้นะสิ
จริงด้วย สนใจไหมออม
นี่เหรอนิสัยเจ้านายเรา
บีม เมื่อกี้เสียงดังอะไรเหรอ
เออ ลืมเลย ฉันอยากกินสลิ่ม เธอเป็นแม่บ้านประจำบริษัทนี้ ที่นี่มีสลิ่มให้ฉันกินไหม
เอาด้วยเอาด้วย
ไม่มีหรอก มีเท่าที่เห็นนี่แหละ
ไม่รู้แหละ ฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง เธอต้องไปหาสลิ่มมาให้ฉันกิน
แล้วฉันจะไปหาที่ไหนให้เธอกินล่ะ
จะหาที่ไหนมันก็เรื่องของเธอ ฉันจะกินสลิ่ม
ฉันด้วย
ออกไปซื้อเถอะ เดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อน
ก็ได้ นี่ เธอทนครอบครัวนี้ได้ยังไงเนี่ย
ที่ทนอยู่ได้ทุกวันนี้ก็มีอยู่เรื่องเดียวนั่นแหละ คือเงิน เงินมันอาจไม่ได้สำคัญมากตอนเรามี แต่มันสำคัญที่สุดตอนเราไม่มี แล้วเธอล่ะ มีโอกาสเส้นทางชีวิตเยอะแยะ ทำไมเลือกมาเป็นแม่บ้าน
เพราะอาชีพแม่บ้านสำหรับฉัน มันมีเกียรติและศักดิ์สิทธิ์
ยังไง ศักดิ์สิทธิ์ยังไงอะออม
เพราะมันสามารถเปิดเผยใจที่ต่ำทรามของคนได้ ไปเถอะ เดี๋ยวเจ้านายเธอรอ
อืมอืม
อืม สลิมสลิม
หอมหวานชื่นใจ
หอมหวานชื่นใจ
ทานให้หายอยากนะ ฉันไปก่อนละ
เดี๋ยวก่อนสิออม Stop please
อะไรอ่ะบีม
เธอรู้ไหมว่าเจ้านายเธอเขาจ้างฉันมารีวิวอะไร
น้ำหอม
อุ๊ยรู้ด้วย แล้วทำไมเขาไม่จ้างเธอรีวิวน้ำหอม รู้ไหม เพราะตัวเธอเหม็นยังไงล่ะออม <laughs> ว้าย
เธอว่าฉันตัวเหม็น ฉันว่าเธอนั่นแหละ ที่เหม็น ปากเหม็น ใจก็เหม็น ไม่เหมาะที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอมเลยสักนิด
ที่เธอพูดอย่างนี้เธออิจฉาฉันนะสิเพราะเงินเดือนแม่บ้านหลักพันอย่างเธอจะมาเทียบค่าตัวหลักล้านอย่างฉันมันเทียบกันไม่ได้หรอกนะ เย่ไม่บ้าน
ฉันว่าเธอนั่นแหละ ที่อิจฉาฉัน
ยังไง
ฉันเป็นถึงดาวมหาลัย ในขณะที่เธอ เป็นอุกกาบาต ฉันเป็นนางเอกส่วนเธอ เป็นนางร้ายตลอด การเรียนฉันก็ดีกว่าเธอคิดดูเถอะ ว่าชีวิตใครจะดีกว่ากัน คุณอินฟลูเอนเซอร์ผู้มียอด follower สามแสนคน ในเมื่อเธอยังกล้าว่าฉัน ทำไมฉันจะไม่กล้าว่าเธอล่ะ
หน่อยกล้าว่าลูกสาวฉันเหรอ หืม
จัดการมาเลยค่ะคุณแม่สั่งสอนให้มันรู้ว่ามัน ไม่มีส่วนไหนที่เทียบกับครอบครัวเราได้เลย
เอาสิคะ เอาสิ
ไม่ค่ะไม่กล้า บีม หนูไปมีเรื่องกับคุณออมทำไมล่ะลูก
คุณออม คุณแม่เรียกมันว่าคุณออม
ใช่คุณออมนี่แหละเป็นเจ้าของแบรนด์ที่จะจ้างหนูเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า
จริงๆผมเป็นแฟนคลับคุณบีมนะครับ ชื่นชอบในผลงานคุณบีมมาก
ขอบคุณค่ะเออ สรุป บีมจะได้งานนี้ไหมคะ
คุณว่าไง
ตอนที่แฟนฉันเสนอชื่อเธอ ฉันไม่มั่นใจว่าเธอจะเปลี่ยนนิสัยได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว
รู้ว่ายังไงหรอเพื่อนออม
รู้ว่าฉันไม่ควรเอาเธอมาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าของฉันนะสิ
เฮ้ยผมอดถ่ายโฆษณาเลยพี่บีม
ล้านห้าเลยนะบีม
คุณออม
คะ
แล้วคุณจะเอาใครมาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าของคุณเหรอ
หอ ฉันมีในใจแล้วล่ะ
คุณแม่ อย่าบอกนะ ว่าเป็นฉัน
ใช่ รับไหม
รับค่ะ ฉันคิด rate ค่าตัวสองพันนะคะ
ฉันให้สองล้านเลย ทำสัญญาสองปี บวกขยายสัญญาหนึ่งปี
สองล้าน เย้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ คุณนาย หนูขอลาออกค่ะ หนูจะไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์ หนูจะดังแล้ว เย้ เย้
โอ้ย ไม่ขายวันนี้ร้านปิด
ทำไมง่วงอย่างนี้เนี่ย
ไล่ออก
ไม่ออกค่ะ ไม่ออก
ไม่ออกไม่ออกครับพวกเราขยันมาก
ทำไมมาอู้กันอยู่แบบนี้ ไม่อยากทำกันแล้วใช่ไหมงานน่ะ ถ้าไม่อยากทำฉันจะได้จ้างคนอื่น
อยากค่ะ อยากทำค่ะ
อย่าจ้างคนอื่นเลยนะครับ พวกเราแค่พักสายตานิดหน่อยเองครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้พวกเราเหนื่อย ปกติพวกเราไม่หลับนะคะ
หรอ แต่ฉันเห็นพวกเธอหลับทุกวันเลยนะ ถ้าไม่เชื่อจะดูหลักฐานไหมล่ะ นู่นกล้องวงจรปิด
พวกเราขอโทษค่ะ
พวกเราขอโทษครับ
เฮ้ย หลับในเวลางานในขนาดนี้ ตัดเงินเดือนเลยซะดีมั้ง
อย่านะคะผู้จัดการ เห็นแก่ความสวยของเนื้อทองเถอะค่ะ อย่าทำแบบนั้นเลย
ความสวยของคุณไม่ช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกเนื้อทอง ผมจ้างคุณมาทำงานนะ ไม่ได้ให้มายืนสวยๆไปวันๆ สวยแต่รูปจูบไม่หอม เอาล่ะ ต่อจากนี้พวกเธอต้องตั้งใจทำงาน อย่าทำตัวขี้เกียจตัวเป็นขนให้ผมเห็นอีก ถ้ายังเห็นอีก ผมไม่ใจดีแบบครั้งนี้แน่
ครับผู้จัดการ
ค่ะ พวกเราเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วค่ะ
อ้อ เชฟแจ้งว่าของในครัวหมด ออกไปซื้อให้เขาด้วยล่ะ
ได้ครับ
อย่าช้านะ
ค่ะ พวกเราไม่ช้าแน่นอนค่ะ เฮ้ย เป็นเพราะแกเลยไอ้ ชวนฉันเที่ยวตอนดึกๆ กลางค่ำกลางคืนก็ไม่ได้หลับ อดนอนเลยเนี่ย
แหมเนื้อทอง ฉันก็นอนน้อยไม่ต่างจากแกนั่นแหละ ดูดูขอบตาฉันดำเป็นหมีแพนด้าแล้ว
อ่าไม่ต้องเถียงกันแล้ว รีบออกมาซื้อของผู้จัดการเถอะ ถ้าชักช้าเดี๋ยวก็โดนว่าอีก ไป
โอ้ เซ็งคนกำลังง่วง
ค่ะคุณพ่อบีมกำลังไปค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวบีมบอกเขาเองค่ะโอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เอ๊ะเราได้หยิบเอกสารฉบับใหม่มาหรือเปล่านะ
เนื้อทองเราขับรถย้อนสอนแบบนี้จะไม่เป็นไรหรอ
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอก รถใหญ่จะต้องเกรงใจรถเล็กอย่างเรา ถ้าเราไปอีกทางมันอ้อมโลก กว่าจะถึงคุณปีเตอร์หนุกพอดี
โอเคเค
เอ๊ะ ไม่มีเหรอ ต้องมีสิฉันหยิบมาแล้วนะ
ไอ้ขับเร็วๆหน่อย ขับช้าเป็นเต่าเลย
โอโอได้
เฮ้ย
ทั้งสองคนปลอดภัยแล้วนะครับ ญาติคนไข้ไม่ต้องเป็นห่วง
อ๋อฉันไม่ใช่ญาติคนไข้แล้วค่ะฉันแค่พามาโรงพยาบาลเฉยๆส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลฉันจ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณหมอ
ครับ
เออ ว่าแต่ สองคนนั้นเขาจะกลับยังไงเหรอคะ
อ๋อ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เดี๋ยวทางเราจะจัดรถไปส่งคนไข้เองครับ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ยขาฉัน
เสียโฉมหมดแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยพวกเธอเนี่ยนะวันวันก่อแต่เรื่อง
โธ่ผู้จัดการครับไม่สงสารพวกเราหน่อยหรอดูพวกเราอยู่ได้
ใช่ค่ะ ลูกจ้างอย่างพวกเราก็มีหัวใจนะคะ
พอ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  ไม่ต้องมาพูดที่ฉันรู้สึกผิดเลย เอาเป็นว่าฉันจะคุยกับเจ้าของร้านให้ก็แล้วกัน เรื่องที่พวกเธอขอหยุดพักสามอาทิตย์ จะขอให้จ่ายเงินเดือนให้พวกเธอตามปกติ แต่ยังไม่รู้นะว่าจะได้หรือไม่ได้ ฉันขอเวลาไปคุยให้ก่อน
ครับผู้จัดการ
วันวันหาแต่เรื่อง
อ้าว คุณ นี่พวกคุณสองคนอยู่ที่นี่เหรอ บังเอิญจังเลยนะคะเนี่ย
ยิ้มอะไรของแก เป็นบ้าหรือไง เป็นเพราะแกเลยทำให้พวกฉันต้องอยู่ในสภาพนี้เนี่ย
จริง แกนี่มันตัวสวยเดินได้ชัด
อ้าว คุณพูดจาแบบนี้ใส่ฉันทำไมคะ ฉันทำอะไรผิด
ผิดสิ ผิดเต็มๆ จอดรถไม่ดูทาง
ๆมีลูกตาไว้คั่นหูมั้ง
อ้าว จริงๆ พวกคุณผิดนะ พวกคุณย้อนสอน ฉันไม่เอาเรื่องพวกคุณก็บุญเท่าไหร่แล้ว
แต่พวกฉันเป็นหนักกว่าเธอ นอนเนื้อทองเนาะ
ใช่ใช่โอ๊ย หัวฉัน โอ๊ย จริงๆ พวกฉันเรียกค่าเสียหายเธอก็ได้นะ อย่างเช่น ค่ารักษาพยาบาล
ฉันจ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ พวกคุณไม่ต้องเสียสักบาท
เออค่าเสียเวลาล่ะ
ฉันก็ฝากคุณหมอไว้แล้วค่ะ คนละ สามพัน บาท
แล้วค่าเสื้อผ้าที่ขาดเนี่ยล่ะ
อันนั้นฉันไม่ต้องจ่ายค่ะ เพราะค่าซ่อมรถของฉันมันน่าจะแพงกว่า
แหมแหมแหมเบื่อคำพูดคนรวยจริงๆ
ถ้าฉันเรียกค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ได้ ฉันก็จะขอเรียกค่าชดเชยการหยุดงาน พวกฉันเป็นพนักงานอยู่ในร้านอาหารนี้
เธอก็รู้ใช่ไหมว่าร้านอาหาร แอล เค ที เป็นร้านอาหารที่หรูที่สุดในย่านนี้ เงินเดือนของพวกฉันตกเดือนละห้าหมื่น แต่แต่พวกฉันสงสารเธอนะฉันเรียกเธอคนละหมื่นพอ
มา จ่ายมา เป็นคนรวยไม่ใช่หรอ ไม่น่าจะใจดำนะ
เนี่ยพวกคุณทำงานตำแหน่งอะไรหรอ เงินเดือนถึงได้สูงขนาดนั้น
ไม่ต้องถามแกไม่มีปัญญาจ่ายใช่ไหมล่ะโถ กระจอก
เฮ้ยไอฉันก็นึกว่าจะเป็นพวกผู้รากมากดีมีกระตัง ที่ไหนได้ เป็นไฮโซจอมปลอม
ฉันไม่อยากทะเลาะกับพวกเธอแล้ว ฉันให้ก็ได้ เงินแค่นั้นอะจบนะ เท่าไหร่ คนละหมื่นใช่ไหม เอาเลขบัญชีมา
ไอ้เขาให้ด้วยอ่ะแปลว่ารวยจริง
ฉันว่ารวยแบบนี้ต้องเรียกเพิ่มเอาให้คุ้ม
โอเค โอเค
อ่ะคุณ เร็วๆค่ะ ฉันจะได้ไปทำธุระต่อ
ฉันเปลี่ยนใจละ ฉันขอเรียกค่าชดเชยเพิ่ม
เป็นเท่าไหร่คะ
สามแสน
สามแสน
สามแสน เวอร์ค่ะ ฉันไม่ให้หรอก พวกคุณนี่หัวหมอจริงๆเลยนะ ฉันอุตส่าห์ใจดี ให้เงินพวกคุณ ทั้งๆที่ฉันไม่จำเป็นต้องให้ด้วยซ้ำ คนอย่างพวกคุณนี่รกสังคมจริงๆ
เดี๋ยวนี่แกจะไปไหน หืม คิดจะปากดีแล้วเดินหนีหรอ
ปล่อยฉันนะ ถ้าเธอไม่ปล่อย พวกเธอเดือดร้อนแน่
อะไร ทำไม พวกฉันจะเดือดร้อนได้ยังไงคะ
หรือว่าแกจะไปฟ้องผู้จัดการร้าน ฉันไม่มีทางให้แกไปฟ้องได้หรอก
สรุปแกจ่ายไม่จ่ายฮะสามแสนเนี่ย ไม่
ไม่แต่ก็มานี่
ไม่
มานี่
นี่อย่ามาดื้อนะ ไม่
ไป
หยุดนะไอ้เนื้อทอง พวกคุณทำอะไรอ่ะ
ผู้จัดการ
ผมถามว่าพวกคุณทำอะไร
เออผู้จัดการคะพวกเราก็แค่จัดการยายไฮโซจอมปลอมนี่เฉยๆค่ะ
ใช่ครับมันทำให้พวกเราเป็นแบบนี้
ไม่จริงค่ะพวกเขาทำตัวเองฉันอุตส่าห์ประนีประนอมด้วยแล้วแท้ๆแต่ก็ยังมาใช้กำลัง
ไม่จริงนะคะผู้จัดการมันโกหก
อย่าไปเชื่อมันนะครับ
คุณบีไม่มีทางโกหกหรอกพวกเธอนั่นแหละที่โกหก
นี่ผู้จัดการรู้จักผมด้วยเหรอคะ
รู้สิทำไมจะไม่รู้ ในเมื่อคุณบีมเขาเป็นลูกสาวเจ้าของร้านนี้คนที่จ่ายเงินเดือนให้พวกเธอ
ลูกสาวเจ้าของร้าน
จริงเหรอคะ
จริงสิ และอีกไม่นานฉันก็จะมาเป็นเจ้าของร้าน เป็นเจ้านายพวกเธอ
พวกเราขอโทษค่ะ
พวกเราขอโทษนะครับพวกเราไม่เรียกค่าเสียหายแล้วครับ
ต่อไปนี้พวกเราจะเป็นลูกน้องที่ดีให้คุณบีมค่ะ
ไม่ต้องค่ะ เพราะฉันไม่อยากมีลูกน้องที่มีนิสัยโลภมากเห็นแก่ตัว คุณปีเตอร์คะ
ครับคุณบีม
ฉันฝากหาพนักงานคนใหม่ด้วยนะคะฉันจะไปรอข้างใน
ครับคุณบีม พวกเธอสองคน ถูกไล่ออก
ไล่ออก
ไล่ออกจากสภาพนี้เลยเหรอคะ
แล้วพวกเราจะหางานที่ไหนทำอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ
ไม่
เฮ้ยแกเราไปกี่เดือนเนี่ย
จริงอะเราต้องกินแกงแน่ๆเลยอะ
จำไว้นะ ถ้าเจอคนใจดีให้เกรงใจไม่ใช่เอาเปรียบ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลายยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน